ให้ออกซ้ายมาครับธีรทร อ่องทูจี้เข้าใส่ครับ อ่องทูริคาโดเบิ้ลคืนอ่องทู เหลี่ยมบอลมันแรงไปหน่อยไหลย้อนกลับมาครับดูเบนจามินเดวิสโยกโยกเข้าขวาแล้วยิงเสาแรกเข้าไปเลยครับโอ้โหร้ายกาจจริงๆครับ มาสเต็ปโยกซ้ายโยกขวาของเบนเดวิสครับ หนึ่งศูนย์ อุทัยออกนำ
โอ้โหถือว่าเป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมของอุทัยธานีเลยนะตั้งแต่การลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วก็มาจบที่เบนจามินเดวิสเนี่ยครับ โอ้โหลากมาจนได้ยิงเข้าเสาแรกนะครับก็จะเป็นประตูที่สี่ของเบนจามินเดวิสในไทยลีกซีซั่นนี้ด้วยนะครับ
เจอดักได้แล้วดูหนองบัวได้สวนนะครับชาวินให้ออกซ้ายมาครับ บอลของอโบอิซาใช้ความเร็วกระชากขึ้นมาแล้วเปิดยัดมาเสาแรกครับตัวซ้ำไม่ได้จบว่าแล้วซ้ายยิงบาโลคอนลาโดบอลโดนแบบปิ้นๆนะครับว่าจังหวะแรกรอนตินี่พักแล้วบอลมันหลุดนะครับ
อืมน่าเสียดายครับจังหวะที่ได้ขึ้นไปจบแต่ก็พลาดเป้าไปนะครับสำหรับหนองบัว โอ้แต่ก็เริ่มที่จะส่งสัญญาณขู่เกมรับของอุทัยธานีได้พอสมควรเลยครับบอลจากทางซ้ายตรงนี้ครับที่บุญเกียรติสกัดและเนี่ยจังหวะ จ่ายมาโอ้โห คือพยายามจะเร่งยิงด้วยครับ
เบนจามินครับวางไซด์ไว้ด้านไกลเอาถึงด้วยแล้วจะยิงซ้ายครับโอ้โหจังหวะตวัดยิงลูกนี้ยังเก็บได้ครับธีรทรเงยหน้ามองด้านในธีรทรเปิดมาชกออกมาได้ครับกิติคุณอีกชุดหนึ่งของอุทัยครับ เตียโก้ล็อกมาเตียโก้ วางซ้ายอ่องทัวบอลลง หาช่องปั่นโค้งได้โคกติดเซฟเอาโอ้โห super save ของกิติคุณแจ่มสุวรรณนะครับ ว่าริคาโดได้มงเมื่อครู่เนี่ยเอาละครับเกมสวนยังสวนไม่ได้ครับโอ้โหรอดตัวไปนะครับหนองบัวพิชยะ
โอ้โหถือว่าใกล้เคียงมากครับกับการได้ประตูนำแต่หนองบัวได้กิตติคุณเนี่ยครับช่วยเอาไว้หวุดหวิดเลยแล้วเหมือนจะเจ็บด้วยนะครับจังหวะที่ออกมาตัดบอลก่อนหน้านี้ครับ ดูจากฟรีคิกที่เบนเนี่ยตักเข้ามาในกรอบแล้วตวัดตามน้ำมาเนี่ยบอลกระชอกนะครับที่กิตติคุณเซฟอะแล้วต่อเนื่องมาถึงอ่องทูที่ตักมาให้กับริคาโดซานโตสครับแต่ว่ามีกิตติคุณที่ออกมาตัดบอลได้
อันโตนิสขวามีขอแล้วเอียงขอเป็นเบนเดวิสครับเบนเปิดมาบอลชันแลบแล้วลูกนี้ปัด โอ้อีกหนึ่งเซฟนะครับของกิติคุณยังเก็บได้ครับอุทัยมาเป็นชุดๆนะครับทิตาธร ทิตาธรเปิดมาเอาสอดมาของเตียโก้ไม่ได้ครับโดนหัวทิ้งออกไปก่อน
อันนี้จังหวะที่ ไปกดนะที่ตาทร ชนใส่คอนราโดแต่ไม่ฟาวนะเนี่ยบอลมันฉลับมานะครับแล้วมันจะฮุกเข้าประตูต้องปัดเปลี่ยนทางออกมานะครับ
บอลตกจูเลียซีซ่ามงนะ ฮาเบอร์ มาคซาเบอร์คืนหลัง ช็อตแก้ไขของจักริดอะไรครับถึงคอนราโดในกรอบปีสองคอนราโดสับหลอกสุดเส้นแล้วหักมาลูกนี้ครับแล้วซัดอีกทีหนึ่งไม่ได้เอาจักริดแล้วคอนราโดความลอยผู้สิไม่ว่าอะไรยิงอีกรอบหนึ่งบอลหลุดกรอบ
เนี่ยจากตรงนี้ครับที่วัฒนาครับที่พยายามจะสกัดบอลแล้วมีคอนราโดวิ่งตัดหน้ามาก่อนที่จะยิงหลุดกรอบนะครับ
เบลสฟอร์ด เบนพลิกไม่ได้ครับต้องม้วนตีวงกลับมา เบนจามิน เปิดไม่ถึงริคาโดครับเอ้ายังมีอยู่แล้วซ้ายได้ยิงโอ้โหบอลเหือนข้ามคานนิดเดียวนะครับเทอรี่แอนโตนิส
โอ้โหวิ่งเข้ามาใส่เต็มข้อเลยครับแอนโทนิสแต่ก็หลุดไปอย่างน่าเสียดายเลยครับเกือบได้ประตูนำแม่อุทัยธานี โอ้โหแต่ก็ขึ้นมาได้อย่างคึกคักทีเดียวฝั่งเจ้าบ้านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลที่ตักเข้ามาจะให้ริคาโดซานโตสแต่ว่ามงสกัดของวุฒิเนี่ยมาเข้าทางของแอนโทนิสพอดีนะครับแต่ว่ายิงเหินไปหน่อย จากบอลที่ เบนจามินน่ะตักมานะครับแอนโทนิสก็วิ่งมาใส่แบบไม่ต้องจับเลยครับ ประตูโหดกว่านี้ก็ยิงมาแล้วแอนโทนิสแต่ว่าวันนี้ยังปลดล็อกไม่ได้ครับ
เป็นบอลของหนองบัวเป็นสวนกลับคอนราโดมองแล้วจะให้เห็นแล้วนะครับหางตาเห็นเพื่อนวิ่งมาแล้ว ดูอันโตนิสวางมาเบนเกี่ยวติดแล้วยิงข้ามคานครับโอ้โห เมื่อเกี่ยวลงได้แล้วนะครับจังหวะเกี่ยวขวาของเบนดีดลูกนี้ข้ามคานครับ
วันนี้ผู้เล่นหนองบัวนี่ยังเอาบอลลงมาจากคานไม่ได้ครับ โอ้โหโอกาสนี้ก็ถือว่าทำกันสวยมากครับแต่ก็ยังไม่ตรงกรอบจังหวะยิงของเบนจามินเดวิส บอลยาวที่ฝากมาตรงนี้ดูดบอลแรกสวยมากเลยครับโอ้แต่จังหวะดีดเนี่ยคือส่วนหนึ่งมีกิตติคุณที่ตามมาปิดมุมด้วยก็พยายามจะยิงให้มันหนีกิตติคุณนะครับมันก็เลยหนีปากประตูไปด้วยนะครับ โอ้โอกาสจัดจะของอุทัยธานีนี่ก็ มานี่ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด ครั้งแล้วนะครับ
ขยับเลยครับเตียโก้ เตียโก้ให้ที่เบนครับอ้อมหลังมารับบอลเบน เตะข้ามมาซ้ายโอ้แม่นกับอ่องทูเลยนะครับอ่องทูบอลลง คืนหลังกลับมาวิลเลียมไวเดเชอร์ ยัดในเข้ามาครับเตียโก้ให้วิลเลียมวิ่งมาคลึงบอลแล้วไปต่อวิลเลียมลูกนี้ได้ยิงไม่ได้ครับโอ้โหจังหวะคลึงมาแล้วสุดท้ายเนี่ยกิติคุณมาบล็อกเอาไว้ได้นะครับ
โอ้คือเกี่ยวได้แต่บอลมันไม่เชื่องเท้าครับสำหรับวิลเลียมก็เลยไม่มีโอกาสได้ยิงนะครับ โอ้โหแต่การทำเกมขึ้นมาของอุทัยธานีนี่ก็ มาถึงในกรอบเขตโทษนะครับพอจะเลี้ยงมาตรงนี้ครับบอลมันพันแข้งพันขานะครับ
เป็นอุทัยได้ทุ่มนะครับแล้วทุ่มเร็วเลยริคาโดเอาละครับริคาโดหนึ่งหนึ่งดูสถานการณ์ริคาโดแล้วได้ปั่นลูกนี้ติดเซฟกิติคุณครับโอ้โหเบนจามินครับ ทางขวาที่เบรสฟอร์ด วิลเลียมไวเดเชอร์ล็อกเข้ามาในเองไวเดเชอร์พามาไม่มีช่องได้ยินซ้ายได้ปั่นลูกนี้เข้าไปตรงทวนกิติคุณนี่ครับโอ้เข้าซ้ายข้างถนัดของเตียโก้นะครับ
แต่ก็แตะหนีมาสวยเลยนะเมื่อสักครู่นี้วิลเลียมครับก่อนจะย้อนมาให้เทโก้อาเวส
ให้สัญญาณครับปาร์คจองวู เลือกลอกยิงเสาแรกครับ เกือบดีนะครับว่าแต่บอลมันไม่มุมเท่าไหร่นะครับบุญเกตก็เลยผวากลับมาทันครับ
คือหลอกสำเร็จนะแต่ว่าวิถีบอลมันเข้ากลางประตูครับแต่ก็มีกระชอกนะครับสำหรับบุญญาเกียรติ ตอนที่ลูกเนี่ยแต่ดูตรงนี้นี่ ก็มองว่าออกเต็มใบไปแล้วนะครับ
เบนจามินเดวิส เบนกระแทกเข้าในมาครับวิลเลียมวิลเลียมจ่ายตัดไม่ถึงริคาโดครับ อีซ่า ดวลกับเบรสฟอร์ดอีซ่าครับอีกด่านหนึ่งเนี่ยเป็นเตียโก้ครับมาดักเอาไว้ เบรสฟอร์ดขึ้น อันโตนิส เบนจามิน ให้ออกซ้ายมาครับที่ตาทอน อองทูจี้เข้าใส่ครับอองทูริคาโดเบิ้ลคืนอองทู เหลี่ยมบอลมันแรงไปหน่อยไหลย้อนกลับมาครับดูเบนจามินเดวิสโยกโยกเข้าขวาแล้วยิงเสาแรกเข้าไปเลยครับโอ้โหร้ายกาจจริงๆครับ มาสเต็ปโยกซ้ายโยกขวาของเบนเดวิสครับ หนึ่งศูนย์ อุทัยออกนำ
โอ้โหถือว่าเป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมของอุทัยธานีเลยนะตั้งแต่การลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วก็มาจบที่เบนจามินเดวิสเนี่ยครับ โอ้โหลากมาจนได้ยิงเข้าเสาแรกนะครับก็จะเป็นประตูที่สี่ของเบนจามินเดวิสในไทยลีกซีซั่นนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้นี่กำลังมือขึ้นเหมือนกันครับสำหรับดาวเตะทีมชาติไทย
มียิ้มนะครับ <laughs> เป็นแฟนโซเชียลในโซเชียลบอกเบนมาหน้าเดียว
แคปแคปให้ทันนะลูกเมื่อกี้ <laughs> ดูว่าจังหวะดึงของอ่องทูครับต้องชมจังหวะไปเกี่ยวของริคาโดซานโตสจนทำให้ตำแหน่งของเบนเนี่ยมีพื้นที่นะครับดึงเข้าเหลี่ยมขวาแล้วหักเข้าเสาแรกเลยนะครับ โอ้โหคือผู้เล่นของหนองบัวก็คงจะ หวังว่าจะได้ฟาวล์จากจังหวะที่ซานโตสไปเกี่ยวกันกับผู้เล่นหนองบัวครับตรงนี้ที่ล่วงลงไปแต่เบนน่ะเล่นและดึงจังหวะหนีก่อนที่จะซัดเลยครับลูกนี้ โอ้แนวรับของหนองบัวพยายามจะตามมาป้องกัน สองสาม คนที่เอาไม่อยู่แล้วสเต็ปเท้าเร็วมากนะครับสำหรับเบน มีลอสครับ โอ้โห มีวอลให้โค้ชตั๊กนี่ สื่อสารเลยฮะ
ประตูของเบนนาทีสามสิบเก้าครับ ก็มาแบบซ้ายทีขวาทีครับอุทัยครับเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาจนกระทั่งว่าเจาะได้ครับ ในขณะที่ฝั่งของหนองบัวในเกมรุกยังไม่กระเตื้องนะครับแล้วดูเกมสวนกลับ เดียโก้สปีดพาขึ้นมาครับ
กลัวครับลากมาร่วมครึ่งสนามมีริคาโดซานโตสวิ่งทำทางแต่แกปั่นด้วยซ้ายเองครับ โอ้โหบอลเสียบเสาไกลเข้าไปเลยครับ โอ้ตรงนี้นี่คือเกมรับของหนองบัวแต่ก็ยืนห่างด้วยนะครับแล้วก็ไม่ทันระวังว่าจะโดนเทียโกกาเวสยิงจากนอกกรอบนะครับ โอ้ลูกนี้ถือว่าตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับดาวเตะบราซิล ไปดึงมาจากโทกุชิมะวอติสนะครับ ในช่วงเลกสองมาเสริมอุทัยธานีตรงนี้ครับแล้วก็ปลดล็อกประตูแรกในไทยลีกได้ครับต่อมาให้กับอ่องทูครับโอ้โหจับขวาแล้วก็เอียงแปรด้วยขวาครับยิงเสียบเสาเข้าไปอย่างเฉียบขาดเลยครับลูกนี้แนวรับของหนองบัวก็เทไปทางลูคัสซะเยอะเลยครับแต่กลายเป็นว่า ก็มีช่องว่างให้กับอ่องทูได้วางเท้ายิงนะครับ นี่ก็สุดเอื้อมของกิตติคุณแจ่มสุวรรณนะครับ เซฟช่วยทีมไม่ไหวครับลูกนี้ ก่อนหน้านี้นี่ก็ยิงใส่นครราชสีมาไม่ เมื่อไม่นานมานี่เองนะครับเมื่อเดือนที่แล้วสำหรับอ่องทู